ก็
อะไรจะพูดอะไร
ไม่โอเคไหม
โอเคอะไรอ่ะ
ไม่ที่มากับผมโอเคไหม
คุยคุยกันไปก่อนนะ เดี๋ยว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 
ใจเย็น
นี่ตั้งแต่บนเรือแล้วนะ
นี่ก็ใจร้อนตลอดเลย
บนเรือแล้วนะ
ทิ้งตั้งแต่ลงเรือแล้วพี่ก๊อฟ ไหนคะนี่นี่คือเอ้ยนี่นี่คือเรือเดินมาไกลพอสมควรเลยนะ
ครับผม
จากตรงที่ลงเรือกัน
ผ่านป่ามา แล้วเราก็เนี่ยแหละครับถึงแล้วหมู่บ้านมอญ
อยากรู้ว่าเวลาที่ชาวบ้านทาแป้งทาทำไม
หนึ่งเป็นวัฒนธรรม
อ่าฮะ
สองก็คือว่าอย่างแป้งพวกนี้เนี่ย we call them is uh, thanaka.
Thanaka
Thanaka is uh, made from the sandalwood.
Uh-huh.
It's from the nature. It's not chemical.
Uh-huh.
So it's not only for the traditional or the culture, but keep you a good skin.
อ๋อ ก็คือนอกจากเป็นวัฒนธรรมเหมือนแบบบำรุงผิวไปด้วยในตัวอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ครับ
อ๋อ
like a like a wrinkle acne มัน
เฮ้ยจริงเหรอช่วยช่วยเรื่องตะรอยเหี่ยวย่นได้ด้วยเหรอ
ครับผม
เอามาสิบกระปุกเลย
พี่ไม่มี
ฮะ
ฮะ
เดี๋ยวก็มี
มีหน้าเราถึงเห็นผู้หญิงผู้ชายทาหมดไง เพราะว่ามันก็เรื่องวัฒนธรรมมันทำให้ผิวใสเหมือนแบบ อารมณ์สินค้าโอท็อปของเขา
จริงเวลาไปเที่ยวเนี่ย เราควรจะเที่ยวแบบนี้รู้ป่ะ
ยังไงพี่หมายถึงกับธรรมชาติเนี่ยคะ
กับ local แบบเนี้ย
เออ
เพราะว่าแบบมันจะได้เข้าถึงวัฒนธรรมอ่ะ
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ยเสียงอะไร เฮ้ย
เฮ้ย
ใคร
เสียงคุ้นๆเสียง
น้องพี่ไปตีมวยกับใครบ้าง
ผมไม่ละอาย
อ๋อนี่ไงนี่ไงเดี๋ยว
หน้าคุ้นๆป่ะ
อาม่าเจกล้วยกล้วย
เธอพูดว่า
แปลว่า
อาม่า
ฉันไม่ใช่อาม่าของเธอ
ไม่ภาษามอญเขาแปลว่าพี่สาวสวยมากๆครับ
อ๋อแปลว่าพี่สาว
พี่สาว
ไม่เจอนานเปลี่ยนไปเยอะนะเป็นอาม่าแล้วตอนนี้
อาม่าไปแล้ว
นี่น้องพี่ใช่ไหม
ใช่
เออไม่อยากบอกนะพี่ก๊อฟ
เล่นอะไรกันอะพี่
มากเลยผมให้พี่ไปตามพี่ธันวามาเนี่ยไม่นานขนาดนี้พี่ดูพี่ปล่อยให้ผมเล่นเนี่ยนี่
นี่เล่นอะไรกัน
เรียกว่าวาหไน
อ๋อ
เป็นการดีดดีดลูกไปเหมือนแบบเหมือนเหมือนดีดลูกแก้วคล้ายๆกันแต่ว่าเป็นการแบบนับแต้มเหมือนการตีไพ่อ่า
นี่ทิ้งไว้
ได้เก้าชนะ
ทิ้งไว้แค่ไม่กี่นาทีนี่
ก็นี่พี่ดูสิ
ซึมซับ
ทิ้งกันผมเปลี่ยนขนาดนี้แล้วเนี่ย
แต่งตัวพร้อมมาก
แล้วไอ้ลูกนี้เป็นคือลูกอะไรครับ
เด็
ลูกชบา
ลูก
สบา
แล้วแล้วประเพณีเนี่ยที่เล่นปีละครั้งนี่แสดงว่ามันต้องมีความพิเศษใช่ไหมคะ
เราก็แบบเล่นประเพณีตามหมู่บ้านเราปีละครั้งแบบเราไม่เล่นการพนันเราเล่นสนุกสนุกครับ
อ๋อ
การเล่นนะ
เมื่อกี้เล่นอยู่
ใช้นิ้วครับผม
ครับ
วางลูกก่อนครับบนพื้นอ่านี่เอาลูกนี้ออกก่อน
ศึกษามาแล้วใช่ไหม
ศึกษามาพี่ดูชุดผมให้เกียรติชุดผมด้วย อธิบายก่อนเราจะมีลูกให้คนละสามลูก
ครับ
ต่อหนึ่งตาแล้วก็จะนับแต้มไปเรื่อยๆถ้าเกิดได้ยิงโดนทีละหนึ่งตาอ่าหนึ่งลูกต่อหนึ่งลูกและอีกลูกต่อหนึ่งลูกพูดง่ายคือตองหนึ่ง
ชนะเก้า
ชนะเลยชนะเก้าหนึ่งต่อหนึ่งคือสมมุติอ่ะผมยิงลูกแรกปุ๊บปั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 ๊บไปโดนหนึ่งลูกอ่ะเรายิงเลย
อ่ะจริง
เป็นอ่ะจับอย่างนี้จับนิ้วไว้อย่างนี้ แล้วก็ยิงนิ่มๆ
โอ้โห
ลองไหมอ่ะลองไหมอ่ะ
เอาเลยเอาก่อน
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
มา
ให้ผมเปิดก่อนมา
จะเอาคนละสามลูกเลยไหมหรือคนละ
โอ้ย
โอ้อย่างนี้ได้กี่แต้ม
สี่สี่สี่
สี่เลยเหรอ
ให้ยิงเกินเก้าได้สิบปุ๊บจะกลับมานับหนึ่งใหม่
อ๋อต้องพอดี
ใช่
อุ้ยอย่างนี้แสดงแสดงว่าเยอะคือไม่ดี
ใช่
เสี่ยงกับการอุ้ย
ห้า
ห้า
เราต้องกะด้วย
ลูกสุดท้ายลูกสุดท้าย
แสดงว่าต่อไปต้องไม่เกินสี่
ใช่ครับได้ห้าคือว่าไม่เกินสี่ได้เกินสี่คือว่าเรา
ถ้าได้ห้าก็กลายเป็นว่าได้หนึ่งแต้มอุ้ย
หกหกผมได้หก
หก
อ่ะเชิญครับ
อะไร
ขอกำลังใจหน่อย
ไปเถอะกลับดีกว่าหลายรอบแล้ว
อันนี้อาจจะกลับอย่างเดียวเลย
เดี๋ยวจะดูท่าซะก่อน
อย่างนี้ยังไง
เดี๋ยว
อย่างนี้คืออะไร
คนมองไม่ทันใช่
คืออะไร
เดี๋ยวนะลอดช่องสามครั้งชนะหรือเปล่า
ถ้าแบบนี้สามข้างไม่โดน เป็นแขกสามตัวชนะเหมือนกัน
เฮ้ย
อ้าวอย่างนี้ผมก็ยิงไปอย่างนี้ได้ดิ
ไม่ไม่เฉพาะในเส้นน่ะมีเสาปักอยู่ต้องผ่านนั้นไป
ถ้าแบบรอบไม่ได้นะครับเราคนนี้
โอ้
สี่แล้วสี่แล้วเหลือลูกสุดท้าย
ครั้งเดียวนะครับ
ครั้งเดียวนะเออ
เฮ้ยเดี๋ยวลูก
ไก่หัวแตก
นี่มันลูกควิดดิชนี่มันบินได้อ่ะ
ตากล้องตายตากล้องเข้าโรงพยาบาล
สี่มาแล้วขึ้นมาขึ้นมาฉันกะแล้วเชียวเขาเนี่ยนะเป็นอาจารย์ในการละเล่นเนี้ยมาไม่รู้กี่สมัย
ครับผม
ที่สุดตั้งแต่เชียร์เคยเจอมา
เขาเกิดมาเพื่อสิ่งนี้
ยิงไม่เคยพลาด
รู้เหมือน
โตมากับสบ้า
ลูกนี้มาจากไหนครับ
มาจากต้นมันเลย
ก็ ต้องไปหาจากที่ป่ามาครับ
ก็เป็นเป็นต้นสะบ้าเลย
สะบ้า
ครับแล้วก็มันจะมีลูกเป็นแบบลูกสตอยักษ์ครับ
เป็นฝักใช่ไหม
ยักษ์เลยครับใช่ครับ
คล้ายๆคล้ายๆกระถินสตอที่เป็นฝักใหญ่ๆ
เฮ้ย
หนึ่งตองหนึ่งชนะเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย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 
เรามาคิดดีกว่าว่าผู้แพ้ทำอะไรดี
ว่ายน้ำกลับไปเลย
โอเค
เฮ้ยไงคนนึง
เฮ้ย
ว่ายน้ำไปเลย
โอ้นี่อย่างนี้นี่เกิดขึ้นบ่อยไหมไม่บ่อยใช่ไหมคะโอ้โห
ใครที่เก่งที่สุดในหมู่บ้านมอญ
ไม่เกลียดตอนนี้จริงๆพอมันชนะปุ๊บ
เราต้องมีรางวัลให้ผู้ชนะหน่อยค่ะ
ทำอะไรครับ
ควรจะสั่งให้คนแพ้ทำอะไรสักอย่างเลยว่าไหม
เดี๋ยวมีอย่างนี้ถือว่าแพ้ด้วยป่ะ
ไม่ไม่ไม่แพ้
อ๋อไม่แพ้คนแพ้มีคนเดียว
คนที่แพ้ที่สุด
โอเคพี่ก๊อฟเอาอะไรดี
คนแพ้เหรอ
ใช่ที่สุดอะแพ้ที่สุด
ทำอะไรนะทำอะไรนะ
ทำไมนะ
ร้องเพลงแล้วเต้นเพลง
เพลง
เต้นคู่ใครก็ได้ครับเดี๋ยวพี่เลือกเอาเลยครับ
ได้
คู่ใครก็ได้
เต้นคู่กับสาวมอนไหมสาวมอนเออ
มา
ทำท่าเหมือนเขาสิ
มือ
มืออ่อนๆมืออ่อนๆมืออ่อนๆ
หน้ายิ้มหน่อยหน้ายิ้มหน่อย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณนะคะ
พี่กอล์ฟพาไปไหนเนี่ย
ถ้ามาหมู่บ้านมอญแล้วควรจะมา
อ่าฮะ
เป็นโรงเรียน
นี่ไงน่ารักอ่ะ
อ่า
เฮ้ยแต่งตัวเหมือนเมฆเลยวันนี้ทำอะไรกันอยู่คะ
ขออนุญาตนะครับ
ก็กำลังจะสอนรำกันอยู่ครับ
สอนรำ
รำรำอะไรครับผม
รำมอนครับ
รำมอญ
รำมอน
อ๋อ
ก็
อ่าสอนสอนพี่ๆเขาหน่อยลูก
มา
อ่ะมีร้องด้วยอ๋อผู้หญิงผู้ชายก็จะรำด้วยกันทั้งคู่อย่างนี้ใช่ไหม
โอ้อันนี้อันนี้เก่งมาก
เออ
มีม้วนมือด้วย
เนี่ยมีม้วนมือด้วยนะ
เปลี่ยนแล้ว
อ่ะ
โหจบใหญ่มาก
ถ้าจบแล้วถ้าจบถ้าจบโอเค คือด้วยความที่ว่าโรงเรียนเนี้ยมันเป็นโรงเรียนของหมู่บ้าน
หมู่บ้านครับ
แต่ว่าเห็นที่เห็นมันมีกล่องบริจาค อันนี้คือทุนนี้ก็คือเอามาเป็นการศึกษาให้เด็ก
ใช่ ใช่แล้วใช่แล้วของ
อย่างเงี้ยเหรอ
พัฒนาเด็กให้เรียนรู้ครับอ่า
อ๋องั้นก็ถ้ามาเที่ยวมาดูน้องๆ น่ารักน่ารักก็สนับสนุนการศึกษาได้ใช่ไหม
ได้ได้ได้
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ครับ
เป็นไงคะสามหนุ่ม เต็มอิ่มกับ
ครับ
การท่องเที่ยวไหมคะ
เป็นไงฮะหมู่บ้านมอญที่ผมพามาเที่ยว
ดีนะพี่
สุดยอดเลยครับ
โอ้ดี
น่ารักดีครับ
มีดีไปอีกแบบ
ทำไมฮะ
ครับ
เดี๋ยวเป็นการขอบคุณเดี๋ยวขอพาไปบ้าง
ที่ไหน
ตามมา
ง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ
ไปด้วย
ไปด้วย
โอ้โห บรรยากาศนะฮะ
กลางเขื่อนศรีนครินทร์นะครับ
นี่ผมนึกถึงประมาณสัก ยี่สิบ กว่าปีก่อน ตอนสมัยผมยังเรียน โอ้โหต้องเกิน ยี่สิบ ด้วย
ครับ
มากับเพื่อนมาปลูกเต็นท์อยู่ริมเกาะแก่งในเขื่อนเนี้ย
แล้วก็ล่องแพไปเที่ยวเล่นกัน
เออเขื่อนนี้เป็นเขื่อนที่ถือว่าเก่าแก่ของประเทศไทย เป็นเขื่อนที่มีขึ้นมาเพื่อผลิตกระแสไฟฟ้า
ครับ
เป็นเขื่อนขนาดใหญ่
ของประเทศ
ของประเทศนะฮะแล้ววันนี้เราก็ได้พาท่านผู้ชมมาที่เขื่อนแห่งนี้อีกครั้งหนึ่ง
ครับผม
เพื่อที่จะตามหาผู้คนไปสร้างหนังอันยิ่งใหญ่
<laughs> ผู้กำกับที่เรียกว่าประสบความสำเร็จมากที่สุดในโลก
เดี๋ยวยังไม่ได้ทำเลยยังไม่ได้ทำ
คิด
แต่ใหญ่ ๆ มันต้องเริ่มจาก location ที่ยิ่งใหญ่ก่อน
ครับผม
ก็คือเขื่อนศรีนครินทร์แห่งนี้นะครับ
ตอนนี้ชื่อเสียงโด่งดังกว่าเดิม
ในแง่ว่า
ในแง่ว่าเขาเป็นเหมือนมัลดีฟเมืองไทย มีการเมื่อก่อนเราเป็นรีสอร์ทเนี่ยเหมือนว่าไม่มีการทำเป็นรีสอร์ทเป็นการใช้แพมานอนลากไปลากมา
แต่สมัยใหม่
ทำเป็นรีสอร์ท
เมื่อมีนักท่องเที่ยวเยอะขึ้นก็เกิดการบริหารจัดการที่ถูกต้อง และวันนี้เราก็จะพาท่านผู้ชมมาที่ Lake Heaven Resort
ครับผม
ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่นักท่องเที่ยว
ไม่เหมือนไหมเอาเอาดูดูอารมณ์คล้ายๆนะ เหมือนมัลดีฟเนี่ยอารมณ์เขาคือทำเขาเรียก feeling ให้ feeling ความรู้สึก เอาละ
ถึงแล้ว
ถึงแล้วครับ
ขอบคุณมากครับพี่
ขอบคุณครับผม
อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของภาพยนตร์ไทยอันยิ่งใหญ่ในปัตตภีก็ได้
ครับ
หรืออาจจะไม่เป็นก็ได้ เพราะ มันไม่เห็นมีใครมาเลย
ก็น้องเชียร์นัดไว้แล้วไงเดี๋ยวก็มา
ใช่ป่ะ
เขาบอกเขาจะไปตามหาใช่ป่ะ
ใช่ป่ะ
ใช่เชียร์ป่ะน่ะ
มันมันไกลๆอยู่มันไกลๆอยู่อ่ะเป็นไปได้ว่าเชียร์กำลังพาพระเอกที่คุณต้องการ
ไอ้ยา
มา
มาแล้วมาแล้ว
ซ้อมคิวบูธ
เดี๋ยวเดี๋ยวใช่ไหมเนี่ยเฮ้ย
พระเอกพระเอกพระเอก
โอ้โหฝีมืออีกหน่อยอีกหน่อยโอเค
โอเคหยุด
สวัสดีครับพี่
สวัสดีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอพอพอได้แล้วได้แล้วได้แล้วไอ้แล้วเชียร์
เดี๋ยวเดี๋ยวใครเป็นใครก่อนอยู่ๆบังเอิญแกมาเที่ยวกันสองคนหรือว่า
ไม่ผมมากับเชียร์ที่คำพรนะฮะ
ผมก็มาด้วยครับ
เขาบอกว่าให้ผมมาเป็นพระเอกหนังนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยอันนี้พี่ลิงเรารู้จักกันดีนะ
อันนี้พระเอก
พระเอกอยู่แล้วพระเอกอยู่แล้ว
ครับผม
คุณก๊อฟอนุวัฒน์สวัสดีท่านผู้ชมเลยครับ
สวัสดีครับ
นี่นะครับส่วนนี่หน่วยก้านก็น่าจะพระเอกเหมือนกันแต่พี่ไม่รู้จักเพราะยังไม่เคยเจอ
เด็กใหม่ครับผม
เป็นแฟนเขาเหรอ
กิ๊กกันครับกิ๊กกับพี่ก๊อฟ
ไม่ใช่เด็กใหม่น้องไม่ใช่เด็กใหม่อย่างนั้นเด็กใหม่ของช่อง
อ๋อเด็กใหม่เด็กใหม่ของช่อง
สวัสดีครับเมฆจุติครับผม
เมฆจุติ
โอ้โหเมฆจุติ
เมฆอ่ะ
เมฆมาเกิด
ใช่
ชื่อเมฆมาเกิด
เชียร์ติดต่อคุณ
เชียร์ติดต่อผมเลยครับ
ให้มา
ให้มาเป็นพระเอกหนัง
เชียร์ติดต่อคุณให้
ด้วยครับผมมาเป็นพระเอกหนังครับ
แล้วเชียร์อยู่ไหน
ตอนนี้พี่เชียร์น่าจะอยู่ในห้องกับพี่ธันวาสองคนครับผม
เขาเขามาแล้ว
มาแล้วครับมาแล้ว
เดี๋ยวนะอยู่อะไรนะ
อยู่ในห้องกับพี่ธันวาสองคนครับ
เฮ้ยอย่างนี้ธันวาจะเหลืออะไรวะเฮ้ย
ไม่ใช่ครับผม
ผู้หญิงต้องเป็นฝ่ายเหลืออะไรเอาใหม่ฮะเฮ้ย
ฮะ
ทำไมฮะ
ไอ้ธันวาไม่ปนปี้หมดแล้ววะ
เชียร์สิเชียร์เฮ้ยที่สามนะโอเคเอาให้ถูกนะเฮ้ย
เฮ้ยเชียร์อย่างนั้นเชียร์ก็เละเทะเลยดิ
บอกแล้ว
มันจะเป็นยังไงบ้างบ้างเนี่ยต้องรีบไปดูไปพวกเราเฮ้ยเร็ว
มาช่วยดูซิมหน่อยสิ
เฮ้ยหยุดหยุดหยุดอยู่นี่หยุดอยู่นี่เฮ้ยเยอะอะไรคู่จิ้นกันอยู่
เป็นเป็นเป็น
ผมกับ
มันมามีแฟนยัง
เชียร์หรือว่า
เดี๋ยวทีละคนก๊อฟเจ๊งไปแล้วปล่อยเข้าไป
ปล่อยให้เลยไป
ว่าตอนเจอน้องคนนี้ตอนแรกมันต้องหมั่นไส้กันแน่
บอกมันพี่เกลียดอะไรผมบ้าง
โคตรอ่ะ
มีป่ะ
เกลียดมึงแล้วมันเกินไป
เฮ้ยมันลื่นเว้ยมันลื่นเว้ย
โอ้โหไม่ใช่เรื่องง่ายๆไม่ใช่เรื่องง่าย
คุณธันวาเหมือนจะเป๋นะครับคุณธันวาพอทรงตัวได้